สวัสดีครับ ตาเจี๊ยบพาลุย วันนี้ได้มีโอกาส จะไป นั่งรถสองแถวแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าไปธุระ นะครับ ก็เป็นวันดีวันหนึ่งคือวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เราก็ รอรถสองแถวมาครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้น รถสองแถวออกมาเพื่อจะไปต่อรถไฟฟ้า ที่แยกไฟฉายนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงกันที่สถานี รถไฟฟ้าไฟฉาย ซึ่งรถคันนี้จะวิ่งไปถึงพอดีเลยสบายสบาย ขณะนี้ รถประจำทางสองแถวก็ออกมา บนถนนจรัญสนิทวงศ์เรียบร้อยแล้ว กำลังมุ่งหน้าไปกลับรถเพื่อ ไปส่งเราที่ สถานีรถไฟฟ้าแยกไฟฉาย ที่เราใกล้ถึงแยกไฟฉายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงที่สถานี รถเขาก็จะมากลับรถนะครับ ส่งเราลง วันนี้ผมก็มาถึงสถานี รถไฟฟ้า MRT แยกไฟฉาย เดี๋ยวผมก็จะขึ้นบันไดเนี่ยครับ ไป ปลายทางที่สถานี คลองไผ่ ไปครับเดินขึ้นไปเองครับ ด้านนี้จะไม่มี บันได เลื่อน แต่อีกด้านหนึ่งมีนะครับ เออมีครับขึ้นมาแล้วมีบันไดเลื่อนครับ สูงวัยอย่างเรา ก็ขึ้นสบายๆ เอาละครับทีนี้ก็มาเดินดูว่า ชั้นไหนจะไปทางไหนเดี๋ยวสวก็ ไปเดินหากัน ครับเราก็มาดูว่าอันนี้นี่ จะไปทางไหน เดี๋ยวเราก็ไปหาถามเขา ก็ จ่ายเงินค่าโดยสารไปสถานีบางไผ่สิบเอ็ดบาท ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในฐานะสว ตอนนี้เราก็เดินทางไปขึ้นลิฟต์ เพื่อขึ้นไปยัง รถไฟฟ้าต่อไปนะครับ เห็นไหมฮะที่เขียนว่าไปท่าพระตรงนี้ แล้วเราก็มาตรงลิฟต์นี้ ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้วจ้า เราก็เดินเข้าไปในลิฟต์ ในลิฟต์ก็วิ่งขึ้นมาแล้วครับ ถึงแล้วครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารสามารถ
นะครับเราจะไปสถานีท่าพระกันนี่นี่นี่ ขึ้นจากสถานีไฟฉาย ตืดๆไปท่าพระ แค่สองสถานี มาแล้วครับรถไฟฟ้าที่จะไป สถานีท่าพระ ปิ้วมาแล้ว รับรองว่าเราไปพบเพื่อนตรงเวลาแน่นอน สักครู่ประตูก็จะเปิดนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นไปครับหาที่นั่งที่ยืน แม่มีที่ว่างเลยขอบคุณครับ ตอนนี้เราผมก็อยู่บนรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ววิ่งติ้ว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  อีกสักพักหนึ่งก็จะถึง สถานี ปลายทาง ตอนนี้ก็ใกล้สถานี รถไฟฟ้า MRT จรัญสิบสาม
สถานีจรัญสิบสาม จรัญสิบสาม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จรัญ thirteen Station. Please mind the gap between train and platform. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้าเอ็มอาร์ที
ตอนนี้เราก็จะถึงสถานี
Attention please. This train terminates at this station.
ท่าพระแล้ว
Thank you for choosing the M R T.
สถานีต่อไป สถานีท่าพระซึ่งเป็นสถานีปลายทาง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สถานีหลักสองที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่งหรือสถานีหัวลำโพงที่ชานชาลาหมายเลขสอง
เดี๋ยวเราก็จะไปสถานี ชานชาลาหมายเลขหนึ่งนะครับเพื่อต่อไปทางสถานีออกไปแยกบางไผ่
ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็มอาร์ที Next station ท่าพระ This is the end of the line. Train doors open on the right. Passengers can connect to the หลักสอง station at platform one or หัวลำโพง station at platform
จะไปบางหว้าภาษีเจริญหลักสองเราก็ต้อง ไป ชานชาลาที่หนึ่ง อันนี้ผมก็ลงมาถึง <coughs> ชานชาลาที่จะต่อไปสถานี บางไผ่ ขอบคุณทาง MRT มากเลยครับ ตั้งแต่ซื้อ บัตรผ่าน เขาก็จะวิทยุแจ้ง สถานีแต่ละสถานีที่เราจะต้องไปต่อเส้นทางให้รับทราบ แล้วก็จะมีรปภนะฮะท่านนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะที่ จะเดินเข้ามาถามว่าจะไปลงปลายทางที่จุดนั้นจุดนี้ใช่ไหม นะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้ดี ก็ขอบคุณ MRT มากๆครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> มาแล้วครับรถไฟฟ้า ใช้เวลาไม่นานจากบ้านมาต่อสถานีที่รถจะไปหลักสอง ขึ้นมาแล้วที่นั่ง เริ่มเอาแล้วครับ
สถานีต่อไป สถานีบางไผ่ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วครับ
Next station บางไผ่ Train doors open on the left.
ครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลยครับอำนวยความสะดวกให้เลย มาถึงรู้เลยว่าเราจะ ลงทางด้านไหนขอบคุณมากครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ MRT ทุกท่านนะครับ เรานัดเพื่อนไว้แปดโมง นะครับ <coughs> ฝั่งเพชรเกษมขาออก นะครับ เราก็ต้องเดินออกทางด้านนี้ เพราะว่าทางด้านขวาไปวัดนวล ทางด้านนี้ไปเจอกับบ้านเพื่อน ครับช่องทางออกครับเหรียญครับ หยอดติ้งเข้าไปเลย ติ้งประตูเปิด เจอเพื่อนทันเวลาแปดโมงพอดีเลย เดี๋ยวถ่ายรูปไว้กันเจอเพื่อนพอดีเลยแปดโมงครับสวัสดีครับตรงเวลาเป๊ะเลย
ตรงเวลาไหม
การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ของ สถานี MRT ทุกท่านนะฮะที่อำนวยความสะดวกแนะนำทางให้ นะครับ ก็เพิ่งจะทราบว่าเขา บริการให้กับ ผู้ที่ไม่รู้ทางหรือผู้สูงวัยในการจะใช้ช่องทางไหน ที่จะเดินทางไปต่อรถหรือ ลิฟต์ขึ้นลงเพื่อความสะดวกนะครับขอบคุณมากครับผม